เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กิฟนะคะ จากช่อง EasyGroove Channel นะคะ วันนี้นะคะ กิฟก็จะมาสอนดีดตบกันนะคะ ในเพลงเอาปากกามาวงนะคะของน้องเบลนะคะ โอ้เพลงนี้มาแรงมากนะคะ ไม่เล่นไม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นเพลงที่น่ารักอีกเพลงหนึ่งนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะคะ กิฟก็ขอฝากน้องแคสปานะคะ จี เอส Mini โอ เอ็ม นะคะไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มองหากีตาร์เอาไว้หัดเล่นนะคะ เป็นกีตาร์ตัวเล็กนะคะ เหมาะกับผู้หญิงแบบเราๆนะคะ ก็สั่งซื้อกันได้นะคะที่ Facebook Fanpage ของกิฟนะคะ EasyGroove นะคะ สอนกีตาร์แบบง่ายๆนะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่เพจ Rico Music Store ก็ได้นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคอร์ดแรกของเรานะคะ วันนี้นะคะก็จะสอนเป็นเบสเกี่ยวตบนะคะ คอร์ดแรกจะเป็นคอร์ด D คอร์ด D นะคะ เบสสายที่สี่นะคะ เกี่ยวสามกับสองนะคะ วิธีเล่นนะคะจะเป็นเบสเกี่ยวตบดึง ตบ อีกทีนึงนะคะ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ โดยที่เบสเกี่ยวตบดึงตบเนี่ยจะเท่ากับหนึ่งห้องนะคะ คอร์ดต่อมานะคะเป็นคอร์ด G คอร์ด G เบสสายที่หกนะคะ แล้วก็เกี่ยวสามกับสองนะคะ เวลาดึงก็ดึงพร้อมกันนะคะ สาม สี่ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ ต่อมาคอร์ด G minor นะคะ คอร์ดนี้ก็จะค่อนข้างแปลกนิดนึงนะคะ เราไม่อยากจับคอร์ดทาบนะคะ เราก็เลยสรรหานะคะ <laughs> ใช้คำว่าสรรหา สรรหานะคะ คอร์ดที่ไม่มีคอร์ดทาบนะคะ ก็คือนิ้วชี้อยู่ที่สายที่หกช่องที่สาม นิ้วกลางอยู่ที่สายที่สี่ช่องที่สาม นิ้วนางอยู่ที่สายที่สามช่องที่สาม แล้วก็นิ้วก้อยนะคะ สายที่สองช่องที่สามนะคะ วิธีเล่นก็เหมือนเดิมนะคะ เบสสายที่หกเกี่ยวสามกับสองนะคะ แล้วก็ดึงพร้อมกันนะคะ สาม สี่ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสสายที่หก สาม สอง แล้วก็เกี่ยวสามกับสองนะคะ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ ต่อมานะคะ คอร์ด B minor คอร์ด B minor ก็คือนิ้วชี้อยู่ที่สายที่ห้าช่องที่สอง นิ้วกลางสายที่สามช่องที่สอง แล้วก็นิ้วนางนะคะ สายที่สองช่องที่สามนะคะ เบสสายที่ห้าเกี่ยวสามกับสอง แล้วก็ดึงพร้อมกันนะคะ สาม สี่ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ ต่อมานะคะคอร์ด E minor นะคะ คอร์ดเนี้ยจับหรือไม่จับก็ได้นะคะ แต่ว่าแนะนำนะคะว่าให้จับดีกว่านะคะ จะได้ซ้อมเปลี่ยนคอร์ดกันเนอะอ่ะ เบสสายที่หกนะคะ เกี่ยวสามกับสอง แล้วก็ดึงหก แล้วก็ดึงหก สาม สอง พร้อมกันนะคะ สาม สี่ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ ต่อมานะคะคอร์ด A minor นะคะ ก็เราจะเล่นเป็นเบสสายที่ห้านะคะ เกี่ยวสามกับสองนะคะ แล้วก็ดึงพร้อมกันนะคะ สาม สี่ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ ต่อมาคอร์ดสุดท้ายนะคะ เป็นคอร์ด A นะคะ เบสสายที่ห้า เกี่ยวสามกับสองนะคะ แล้วก็ดึงพร้อมกันนะคะ สาม สี่ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ ก็จะประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีบางท่อนนะคะที่น้องๆเนี่ยแบ่งห้องกันอยู่นะคะ ก็จะเป็น A minor กับ D นะคะ แล้วก็ F sharp minor นะคะ แล้วก็ B minor นะคะ วิธีเล่นนะคะ เราจะเล่นเป็นคอร์ดแรกนะคะ เราจะเล่นเบสเกี่ยวตบก่อนนะคะ แล้วคอร์ดที่สองค่อยดึงตบ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะที่ A minor กับ D นะคะ A minor เบสห้านะคะ แล้วก็เกี่ยวสายที่สามกับสอง สาม สี่ เบสเกี่ยวตบ จากนั้นก็เปลี่ยนคอร์ดนะคะ เป็นคอร์ด D ดึง สี่ สาม สอง พร้อมกันนะคะ อีกทีนะ สาม สี่ A minor เบสเกี่ยวตบเป็นคอร์ดดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ ส่วน F sharp minor แล้วก็ B minor ก็เล่นเหมือนกันเลยนะคะ F sharp minor เบสหกเกี่ยวสามกับสองนะคะ แล้วก็เป็นคอร์ดเป็น B minor นะคะ ดึง ห้า สาม สอง เบสเกี่ยวตบเป็นคอร์ดดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นท่อนฮุกเปล่าๆไปพร้อมๆกันดูนะคะ สาม สี่ เธอชอบฉันตรงเบสเกี่ยวตบดึง ตบเป็นคอร์ด เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสเกี่ยวตบดึง ตบ เบสเกี่ยวตบเป็นคอร์ดดึง ตบ เบสเกี่ยวตบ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  ดึง ตก เบสเกี่ยวตก ดึง ตก ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นไปร้องไปพร้อมๆกันดูนะ สาม สี่ ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็ดูไม่ออก ตอบฉันได้ไหมคิดยังไงกับฉันคนนี้ ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออก damage ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจ แอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยและนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะกอดชอบทุกเรื่องตลอด ให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน ก็เขินมากนะคะ เพราะว่าร้องท่อนนี้ไม่ทันนะคะ ถ้าเกิดใครร้องได้นะคะ ยังไงก็อัดคลิป cover มาอวดกันได้นะคะ ยังไงก็ผิดถูกตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะคะ เพื่อนๆก็อยากให้ทุกคนเล่นได้นะคะ ยังไงก็อยากให้สอนเพลงอะไรเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ดูจบกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ